สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวการแก้ไขปัญหาการจราจรของเมืองเชียงใหม่กันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับทางหลวงชนบทได้ก่อสร้างทางลอดต่างระดับบนถนนเลี่ยงเมืองสันป่าตองหางดง อำเภอสันป่าตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อแบ่งเบาปริมาณการจราจรและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทโดยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบทกล่าวว่า จังหวัดเชียงใหม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ มีหลากหลายเทศกาลประจำปี มีผู้คนเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมาก เป็นจังหวัดใหญ่ และเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่ดีของประเทศไทย ปัจจุบันการคมนาคมระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ เชื่อมต่อกับอำเภอทางตอนใต้ของจังหวัด เช่นอำเภอหางดง สันป่าตอง จอมทอง ฮอด และอำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ต้องอาศัยทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด เป็นหลัก ส่วนใหญ่มีความกว้างขนาด สี่ ช่องจราจร ยกเว้นในช่วงที่ผ่านเขตเมือง จะลดลงเหลือขนาด สอง ช่องจราจร ซึ่งด้านข้างมีชุมชนหนาแน่น ไม่สามารถขยายช่องจราจรได้ ประกอบกับเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางไปสู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียง ทำให้ปริมาณการจราจร บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด มีความหนาแน่นมาก จึงจำเป็นต้องทำการก่อสร้างทางลอดต่างระดับบนถนนสายเลี่ยงเมือง สันป่าตองหางดง อำเภอสันป่าตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด ช่วงผ่านเขตเมืองสันป่าตอง หางดง และชุมชนบ้านทุ่งเสี้ยว เพิ่มศักยภาพในการระบายปริมาณรถของถนนวงแหวนรอบนอกเมืองเชียงใหม่ และประหยัดเวลาในการเดินทาง นอกจากนี้ยังเป็นการต่อเติมโครงข่ายทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองหนึ่ง ให้สามารถใช้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวหลักผ่านไปสู่แหล่งท่องเที่ยวด้านทิศใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวยิ่งขึ้น ลักษณะโครงการก่อสร้างเป็นการก่อสร้างทางลอดคู่ขนาน ด้านทิศตะวันตกและด้านทิศตะวันออกของคลองส่งน้ำสายใหญ่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตง กรมชลประทาน ซึ่งทางลอดแต่ละด้านมีขนาด สอง ช่องจราจร และก่อสร้างทางแยกส่วนเชื่อมต่อทางหลวงชนบท ชม สาม ศูนย์สามห้า ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งและทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหกเก้าพร้อมทางเท้า โดยก่อสร้างทางลอดคู่ขนานขนาดด้านละสองช่องจราจร ถนนเชื่อมต่อระยะทางรวม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์แปด กิโลเมตร ขนาด สองถึงสี่ ช่องจราจร พร้อมไหลทางทางเท้า รวมทั้งก่อสร้างสะพานข้ามคลองชลประทานหนึ่งแห่ง บริเวณจุดตัดทางแยก ความยาว สิบหก เมตร พร้อมสัญญาณไฟจราจร ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง อุปกรณ์ควบคุมระบบระบายน้ำ และอำนวยความสะดวกทางลอด ปัจจุบันมีความก้าวหน้ากว่าร้อยละ สามสิบเจ็ด ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ในส่วนของงานโครงสร้างทาง และผิวจราจร คอนกรีตเสริมเหล็ก งานเสาเข็มเจาะ งานผนังพืช และงานระบบระบายน้ำ โดยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท เมืองเชียงใหม่กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ และมีปัญหาการจราจรค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน ติดขัดไม่แพ้กรุงเทพมหานคร ดังนั้นเรื่องนี้ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน และครบทั้งระบบ ก่อนที่ปัญหาจะยากต่อการแก้ไขครับ